กลับเข้าสู่ช่วงสองของรายการท้าลองท้ารวยคุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์ Bio Beautise นะครับผมขอต้อนรับนะครับผมคุณธีรชาเดชะธีรนันท์และคุณศักวัฒน์สุรสุทธิพันธ์นะครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับ สวัสดีครั
บ สวัสดีคัรับ
บน้องเจนนี่ต้องบอกว่าสองท่านนี้ยังยังอยู่เราอีกนานอ่ะเพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะเรื่องของวิตามินอ่ะจริงๆผมขอว่าได้ผลจริงๆพี่
จ้า ค่ะ คลอโรฟิลด้วย
สุดยอด
ถูกต้อง
อ่า
อืม
แล้วบางครั้งผมเอานี่เอานี่ไปทานที่มันเป็นผงที่ไปกินอ่ะ
ประทับใจประทับใจ
ครับ
อืม
รู้สึกว่าสดชื่นจริงๆ
คลอโรฟิลใช่ไหมครับ
ใช่เออตอนแรกที่พี่เขาผสมครั้งที่แล้วคุณคงจำมันได้ผสมแต่ละมองเอ๊ะผสมยังไม่เท่าไหร่พอเอาไปดื่มเท่านั้นแหละอาทิตย์เดียวนั่นแหละรู้เลยว่าร่างกายมันกระชุ่มกระชวยนะครับผม
อื
อืม
ม
คุณเด่นคุณคิววันนี้มีอะไรครับผม
ครับผม ก็จากที่เราดูแลภายในกันไปแล้วนะครับด้วย
ค่
ครับ
วิตามินซีนะครับ
ะ
แล้วก็ตัวคลอโรฟิลหลาย ๆ ท่านก็คงได้มีข่าวมาจากสมาชิกว่า
ครับ
จากที่ออกรายการไปนะครับ ก็เอาไปประกอบอาชีพทำธุรกิจน้ำดื่มคลอโรฟิลครับ
อืม
ขวดละ ยี่สิบ บาทสร้างกำไรให้กับเป็นครัวเรือนกลับมามีค่ากับข้าวค่าไรลูกค่าขนมบ้างนะครับจาก
ค่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของ Joy and Coin เรานี่แหละครับ
น่ารักมาก
วันนี้เราจะมาดูแลภายนอกกันบ้างครับผม
อืม
มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับของเรานะครับ ตัวนี้นะครับชื่อว่าชีต้ามาร์คทองคำ
ชีต้ามาร์คทองคำ
ใช่ครับ
ชีต้านี่ไม่ใช่เสือนะ
ไม่ใช่เสือ
<laughs>
<laughs> ชีต้าเนี่ยสำหรับเรานะครับสำหรับ Bio Beautise นะครับเราอยากให้เขาเป็นเจ้าหญิงสำหรับทุกคนหรือ
ค่ะ
ผู้ชายทุกคนผู้หญิงทุกคนเขาช่วยนะครับผมให้กับผิวขาวกระจ่างใสนะครับใครที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้ปราบมาแล้วครับขึ้นเป็นสินค้าอันดับหนึ่งของ Joy and Coin ในกลุ่มความงามครับผมอ่านะครับใน้แคตตาล็อกเล่มใหม่
โอ
ก่อนในนี้นะครับ เดี๋ยวคิวจะลอง test ตัวครีมทองคำตัวนี้ให้ดู
อ๋อคุณคิวเลยบอกว่า test เอาไว้สักพักหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วกลับมาดูว่าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ว่ามันได้อย่างไรบ้าง
before กับ after
อ่า
นะครับผมก็เนื้อครีมจะเป็นทองคำแบบนี้นะครับ นี่ลองดูนะครับผมเป็นทองคำนะครับ
โอ้ย
สารสกัดจากธรรมชาตินะครับ กว่าประมาณนะครับห้าสิบชนิดนะครับอยู่ในนี้นะครับ ก็แตะครีมทองคำนะครับแล้วเดี๋ยวคิวจะ test ไว้บนหลังมือตัวนี้ให้ดูนะครับผมตรงนี้แล้วเดี๋ยวอีกสักประมาณ สิบห้า นาทีเรามาดูกันไล่ให้ทั่วผิวนะครับผม
อ่า
ครับ
อ่านะครับ ไล่ให้ทั่วผิว ถ้าใครเคยดูท้าลองท้ารวยเทปที่แล้วนะครับผม
ครับ
ที่ ท่านประธานนะครับ ดรกิติพัฒน์หัชรีระหาเนี่ยถ่ายกับผมนะครับ ตรงจุดนี้นะครับผมเคยเป็นแผลเป็นมานะครับตอนนี้เรียบเลย
ค่ะ
เฮ้
จากการที่ test มาร์กเป็นประจำและขาวใสมากนะครับแล้วเดี๋ยวอีก สิบห้า นาทีมาดูกันนะครับ อันนี้
ครับผม
อ๋อต้องทิ้งไว้ก่อน
ขอค้างไว้เลย ทิ้งไว้ครับ
อ่า
เพราะว่าตัวชีต้ามาร์คทองคำเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นการดีท็อกอย่างล้ำลึกนะครับด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะครับผมกว่าประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบ ชนิดนะครับผมมีอะไรบ้างอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้
อยากรู้กำลังจะ
อ่า
แล้ว
ถามเลย
ครับผม
นะครับก็มีนะครับผมอย่างที่บอกนะครับ ขอขอเอาชาร์จขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ มีสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ ดูจากในรูปนี้เลย ดูพื้นๆมากนะครับก็จะเป็นน้ำมันดอกทานตะวันอิตาลี
ครับผม อืม
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็น้ำมันจากมะพร้าวนะครับแล้วก็จะเป็นน้ำมันจากผลไม้นะครับ
อืม ค่ะ
การทำงานของชีต้ามาร์คทองคำนะครับ มีตามนี้เลยอ่าใครที่เหมาะสมกับตัวนี้บ้างนะครับ
คือ
ตัวนี้ คือทำไมขายขายดีด้วย คือปรับผิวขาวกระจ่างใสอย่างเร่งด่วนตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ใช้นะครับ
โอ้
สองเลยคือปรับสมดุลป้องกันอาการแพ้ ไม่ว่าท่านจะไปออกแดดจัดนะครับแล้วเจอรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ขอเพียงแค่ตอนเย็นกลับมานะครับ จากที่เจอมลภาวะ ขอให้ใช้ชีต้าบำบัดปฏิบัติผิวท่านนะครับ เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
อื
ท่านก็จะออกมาเป๊ะนะครับ
ม
ครับ
สามเลยนะครับปลอบประโลมผิวนะครับจากการทำร้ายต่างๆ
ค่ะ
จากแสงแดด แล้วก็เรามีในการทำเคสนะครับสำหรับผู้ที่เป็นสิวแพ้สิวอักเสบใช้ชีต้าเนี่ยมาร์กประมาณแค่ชั่วครึ่งชั่วโมงนะครับผมหลังจากนั้นล้างออกลงบำรุงทันทีประมาณอาทิตย์หนึ่งหน้าเกลี้ยงนะครับ confirm เลยครับตัวนี้อ่าเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผมเองนะครับสามสิบละ
อื ม
นะครับผมแล้วก็พี่ชายผมเนี่ยพี่เด่นเนี่ยสามสิบเก้าใช่
อุ้ย
จริงอ่ะ
จริงครับ
หน้าเด็กอ่ะ
น่าจะน่าจะกับพี่ปองอีกอะ
ครับผม นะครับเพราะว่าเราเราเราดูแลเราดูแลเราดูแลตัวเองมาเนี่ยด้วยสมุนไพรนะครับด้วยตัวหยงเหิงแล้วก็ดูแลภายนอก
เออ ครับ
ค่ะ
ด้วยผลิตภัณฑ์ที่มันมาจากธรรมชาติเนี่ยมาระยะเวลาก็หลายปีแล้วครับผมก็เลยได้สุขภาพที่ดีมานะครับผมอ่าแล้ว
อืม
มาร์คเราค้างกันไว้ตรงนี้ก่อนไหมพี่
อ่าครับก่อนโอเค
เราไปดู ตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง
มีอะไรอีก
คือ
อ่า
คะ
เป็นอะไรครับ
ครับผมเป็นอะไรครับพี่เด่น
เป็นแป้งครับ แป้งพับนะครับของ
แป้งตัวนี้ใช่ไหมคะ
b e l v i t i s ใช่แล้วตอนนี้ เรามีการปรับเปลี่ยน packaging ใหม่แล้วนะครับก็คือ
เดิมนี่คือยังไงพี่
ตัวเดิมก็จะจะดูเรียบๆกว่านี้นะครับแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่าดูเป็นบรอดเวย์มากขึ้นนะครับเวลาถือเนี่ยก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับตัวนี้เราก็มีการปรับเปลี่ยนให้สวยงามนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมก็เนื่องจากว่าเราเราอยู่ใน Joy and Coin นะครับผมโอ้โหนักธุรกิจ
ครับ
อิสระเราเยอะมากก็เก็บข้อมูลทางการตลาดมามาคุยกับเราว่าน้องคิวพี่เนี่ยนะไปคุยกับสมาชิกหลายๆคนมาลูกค้าที่เป็นเด็กๆนะครับผมอายุประมาณ
ค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยอยากลองใช้แป้งของเราดูบ้างแต่ว่าพอแพ็กเกจเก่ามันดูแบบ ดูอายุดูสูงอายุไปอะไรเงี้ยครับ
เรา
วัยรุ่นดูดูแก่ถูกต้องไหม
เรียกว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บนะ แม่
ก็หลังจากที่บอกก็เลยตีเราก็ตีโจทย์ให้กับท่านสมาชิกนะครับผมก็เลยการปรับให้ดูวัยรุ่นมากขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยคือแป้งตัวนี้ของ Bio Beauty ที่ครองใจนะครับสมาชิกได้นะครับตัวนี้เราไม่แพ้คนอื่นนะครับอ่า
อืมไม่แพ้ยังไง
ตัวนี้ติดอันดับห้านะครับของในกลุ่มความงามเช่นเดียวกันครับของ Joy and Coin เรานี่แหละครับผ้มคือดีอย่างไรนะครับเดี๋ยวอยากลอง
อ่า โอ
test ด้วยเหมือนกันนะครับนิดหนึ่งนะครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ค่
ครับ
โอเค
ะ
ครับผม
วิตลับดูแบบดูไฮมากอ่ะ
ดูไหม
ฮะ
ไอโซ
ก็เราต้องการให้สินค้าเนี่ยกลายเป็นตัวแทนที่บอกถึงความจริงใจในการดูแลตัวเองนะครับของเรา
ครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะครับผมการลองอย่างตัวหลังมือนี่นะครับตัวนี้ อันนี้เรายังไม่ได้ลงแป้งนะครับผม
อืม เดิมๆเลยอ่ะ
เดิมๆไปนะครับแต่แป้งเรานะครับผมเราก็ใช้วิธีการกดกดซับๆนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วลองตบดูนะครับอ่าลองดูมือพี่เด่นก็ได้นะครับผม อ่า
ครับ
นะครับแล้วลองตบตบดูนะครับผมใช้การใช้แป้งให้ถูกต้องนะครับผมอยากให้ใช้วิธีการกดกดซับๆนะครับผมแล้วเขาจะเข้าผิวเราดีนะครับจะใช้รองพื้นก็ได้ไม่ใช้รองพื้นก็ได้จะทำให้ผิวของท่านดูเรียบเนียนครับผมตัวนี้
ครับแป้งโบพิทิขอเสริมนะครับ
อ่า
ตัวนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นแค่แป้งอย่างเดียวนะครับ ก็คือเป็นนวัตกรรมที่เป็น makeup ผสม skincare เข้าด้วยกันนะครับ
คุณคุณคุณเอ่อ skincare นี่คือ
ก็คือว่ามันมีเรื่องของการบำรุงเข้ามาด้วย
อ๋อ
นะครับ ใช่ครับก็คือว่าตัวนี้นะครับจะมีส่วนผสมคอลลาเจนและโคเอนไซม์ คิว สิบ
ในในแป้งพับเนี่ยนะ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
โอ้
โอ้
ครับ แล้วก็ซึมซับความมันบนใบหน้าได้อย่างดีเยี่ยมนะครับนั่นหมายความว่าผู้ท่านผู้หญิงหรือท่านผู้ชายก็แล้วแต่ที่ใช้แป้งเรานะครับ
ค่ะ
ออกแดดแล้วเนี่ยเคยเจอปัญหาไหมถ้าเป็นเคยเจอพอเป็นเหงื่อแล้วเป็นคราบหนวดไหมฮะ
อ่า
ค่ะ
อ่าอัน
ครับผมครับ
เห็นเห็นบ่อย
นี้รับประกันรับประกันครับไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนคือซึมซับความมันบนใบหน้าได้ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมี เอส พี เอฟ สามสิบ นะครับ นั่นหมายความว่าป้องกันรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้อย่างดีเยี่ยมด้วยครับ
โอ้โ
ค่ะ
อื
นะครับ
ห
โอ
ม
โทษนิดนึงอ่านิดนึงครับว่าแป้งพับเนี่ยผมสงสัยว่ามันมีเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามไหม
้
ครับเราเป็น C เขาเรียกเป็น C ซี สอง
อ่าอย่างเงี้ย
ซีสาม และก็ ซี สี่ ครับสามเบอร์นะครับ
ครับ
อย่างน้องพิธีกรนะครับ
อ๋อ
ผิวอย่างนี้ผมแนะนำเป็น
ค่ะ
ซี สอง นะครับ ก็คือจะสว่างหน่อยนะครับอย่างอย่างอย่างพวกเราอย่างเงี้ยถ้าใช้เนี่ยแนะนำเป็นเบอร์กลาง
อืม ครับผม
ซีสาม
เพราะเหตุผลบางบางท่านยังสงสัยว่าแป้งพับเนี่ยบางคนเนี่ยใช้แล้วหน้ามันลอย
ครับ
ใช่
อ่าถูกไหมใช่แล้วดูเลยว่าคนเนี้ยเออหน้าลอยมาเชียร์
ทาแป้งผิดเบอร์ <laughs> หน้าลอยมาเลยค่ะ
อยากรู้ว่าแบบเนี้ยธรรมชาติอยากให้ธรรมชาติจริง
ให้ปรับให้เลือกเฉดสีให้ตรงกับสภาพผิวเราครับอย่างถ้าเฉดสีอย่างอย่าง
ๆครับผม ผมผมปอง
พี่ปอง
อย่างพี่ปองนะครับก็
อ่า ครับ
ซี สาม ครับ เฉดนี้ได้เลย
ดำหน่อยนะคะ
นะครับ แล้วก็ผิวคล้ำหน่อยจะเลส ซี สี่ ครับ
ขอกระดาบครับแหม่ คือ ซี สาม ผมคือเหมาะกับการนี่คือคนเป็นคนสีผิวสีแบบนี้
สีกลางๆ
อ
ครับ
ถูกืต้อง
ม
อ๋อ
ซี สาม เนี่ยก็คืออย่างที่บอกคือใช้แล้วมันมันดูเป็นธรรมชาติก็คือจะได้ทั้งผิวสองสีอย่างอย่างผมอ่ะคือออกสว่างหน่อยจริงแต่ผมก็ใช้
ใช่
ซี สาม นะครับ
ค่ะ
ก็คือใช้กดกดซับซับมันก็ดูทำให้ดูกระจ่างใสแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับตัวนี้แป้งตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราใช้กดกดซับซับอย่างที่เห็นนะครับในการเปรียบเทียบเนี่ยคือเขาจะดูเรียบเนียนแบบมันดู
อืม
คือมันดูดูดูกระจ่างดูสุขภาพดีแต่นะครับผมไม่ได้ดูว่าเหมือนเรา makeup
อ
อ่านะครับแล้วก็
ื ม
หลายๆท่านได้ลองใช้แล้วก็ประทับใจเลยนะครับตัวนี้อืม
นะครับก็อย่างที่บอกนะครับ Bio Beautise ครับในราคาที่ราคาจับต้องได้แล้วกันนะครับแต่คุณภาพเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์
โอ้โห
นะครับ
โอ้
ต้องบอกว่าสโลแกนเขาสุดยอดจริงๆนะ
ถูกค่ะ
ครับ
ไม่เชื่อให้ลองครับ
อ่า
ให้ลองครับว่าของเราแตกต่างจริงๆในราคาเพียงเบาๆนะครับลองใช้ครับก็ที่จอยมาร์ททุกสาขานะครับมาลองดูกันได้มาลองดูกันได้
อืม
ครับผม
ครับผม
นะฮะ
อืมคือผมชอบตลับนะ
อืม
ดูไฮโซอ่ะ
เนาะดูดูไฮโซมาก
แล้วแบบ
ใช
เลยค่ะ
คือ่พกมาแล้วแบบจะไปไหนไม่อายใครอ่ะ
ครับ
อ่า
อ่า ผมเริ่มเริ่มอยากจะพกแล้วคันนี้
อ่ะผู้ชายใช้แป้งได้นะครับบอกก่อน
<laughs>
เขาคือกลัวไง
คือ
กลัวว่าถ้าผู้ชายใช้แป้งเขาคิดว่าจะเป็นไอ้
ไม่ในความคิดผู้หญิงอะพี่ผู้ชายถือแป้งมาเป็นชัวร์เลย
อ๋อ
อ่ะ
อืม
นะอันนี้ในความสนใจ
จริง
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี้ได้แบบ
ผู้หญิงนะ
<laughs> ส่วนส่วนมากนะ
ต้องไปแอบทาในห้องน้ำอะ
ๆอ่า
คืออย่างอย่างอย่างหลายๆท่านนะที่ผมรู้จักนะครับก็คือมัน การเป็นเขาเรียกว่าการที่เราว่าดูแลตัวเองแล้วมองว่าดูสุขภาพดีนะครับพี่เพราะว่าถ้าหน้าตาดีเป็นต่อนะครับธุรกิจชนะเลิศครับอ่า
เ
ถูกต้องครับ <laughs>
นี่เรื่องจริงนะครับผม
จะบอกเจ้าของธุรกิจนี่สองคนนี่คือแบบหน้าตาดีทั้งคู่แหม
ค่ะ
และดูแลตัวเองทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับผม
อ่ะ อีกหนึ่งตัวครับคืออะไรเอ่ย
ตัวนี้เลยครับภูมิ
อ่าตัวนี้ต้องยกให้พี่เด่นอ่าเขาแทบจะกินเข้าไปแล้ว
ตัวนี้นะฮะภูมิ
ทำไมครับพี่เด่น ผมอยากรู้ว่า เพราะว่าผมบอกสองตัวเนี้ยให้ให้คุณคิว แต่พี่เด่นแบบขอตัวนี้ละการ present ในของอ่าครีมตัวนี้
อ่ะตัวนี้นะครับจริงๆก็คือโลชั่นบำรุงผิวนะครับต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าเริ่มเดิมทีเนี่ยก็ ดูแลตัวเองอยู่แล้วนะครับก็เรื่องของการใช้โลชั่นจริงๆเราจะเห็นโลชั่นในท้องตลาดเนี่ยมีหลายเกรดเลยหลายราคานะครับโลชั่นดีหรือไม่ดีนะครับดูง่ายๆเลยฮะลองซื้อมาแล้วลองทาผิวดูนะครับถ้าเกิดโลชั่นชนิดไหนก็แล้วแต่ที่ทาแล้วเนี่ยมันค้างอยู่บนผิว
ใช่ค่ะ
อันนี้คือไม่ซึม
ค้างยังไงพี่
คือทาแล้วมันยังเหนอะหนะที่ผิวนะครับ
อ๋อ
อ๋อ ไม่ซึมลงผิวหนัง
ถูกต้อง
ใช
อ๋
่
ทาไปก็คือเคลือบแต่ไม่ได้บำรุงอย่างแท้จริงนะ
อ
ค่ะ
ครับทีนี้เรามาดูของ
อ๋อ
Bio Beautise บ้างนะครับข้อดีคือผมบอกไว้ก่อนเลยผมคัดเลือกวัตถุดิบเกรด A นะครับอย่างเช่นว่า shea butter ที่เป็นส่วนผสมหลักของของโลชั่นของเรานะครับตัวนี้บำรุงเข้าสู่ผิวอย่างล้ำลึกนะครับทาแล้วซึมเข้าสู่ผิวไม่ได้ค้างบนผิว
อืม
นะครับนอกเหนือจาก
อืม
shea butter เกรด A แล้วเนี่ยเรายังมีโคเอนไซม์ คิว เท็น ด้วยนะครับช่วยบำรุงผิวของทุกคนนะครับให้ป้องกันความเสื่อม
ค่ะ
อืม
อะไรเสื่อมคะ
นะครับ ความเสื่อมของเซลล์
อะไรเซล
ความเสื่อมของเซลล์ผิวครับ
น้องเจนนี่
ฮะ
มาเลยลองดู
อันนี้คือผิว
อ๋อ
อื
ครับ
ผิวพรรณนี่คือแบบไม่ต้องเสื่อมดูยังสดใส
ไม่คือหนูสงสัยว่าอะไรเสื่อมก็ถามไง
ตรงไหนอยากตรงไหนไม่อยากเสื่อมก็ทาตรงนั้นนะครับป้องกันความ
อ๋อ
อะไรนะ
เสื่อมตรงไหนไม่อยากเสื่อมให้ทา
เอามานี่
นะครับ
อันนี้อยากอยากให้ลองดูเนื้อด้วยว่าเนื้อสวย
เออ
อ่า
อ่
มากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยัง
าเนี่ยผมอยากรู้
ครับผมอ่า
ไม่จบอีกนิดเดียว
อ่ะจบเชิญอยากเจอครับ
มีตัวส่วนผสมหลักอีกตัวหนึ่ง
อ่า
คือ
นะครับความกระจ่างใสของผิวนะครับตัวนี้ผมใส่ตัววิตามิน บี สาม เข้าไปนะครับตัวนี้ปรับผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ
อื
นะครับอย่างล้ำ
ม
อืม
ลึกเลยนะครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกัน
เอามาดูเนื้อครีมนะครับ
นะครับนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ฮะ
ว่ามือเนี้ยมันรู้กี่ครีมต่อกี่ครีมอะเปลี่ยนครีมมั่งดีกว่าเปลี่ยนมือมั่งดีกว่าเอออ่านี่ครีม
อ่าเอาเป็นมือพี่อ่า
นะครับ
เยอะมาก
นะครับขอขออนุญาตนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเราช็อตเดียวอย่างนี้นะครับเพียงเท่านี้เราสามารถทาแขนได้สองแขนเลย
ก็คือทั้งสองฝั่งเลย
ใช่ทารูปไรทั้งแขนนะครับของ Bio Beautise นะครับ Bio Beautise นะครับข้อดีนะครับเรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องของกลิ่นครับกลิ่นแล้วหอมมากหอมจริงๆครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวกลิ่นมันจะมาจากอะไรฮะกลิ่นเนี้ย
จริงๆแล้วกลิ่นเราเทียบกับน้ำหอม counter brand เลยครับ
มีหน้ากลิ่นเหมือนน้ำหอมเลยเนี่ย
คุ้นคล้ายๆว่า
ถูกต้องขวดนี้นะครับถ้าคุณอยากได้น้ำหอมกลิ่นนี้ขวดนี้นะครับคุณต้องจ่ายเงินประมาณ
คุ้น
สามพัน บาท
ๆอื
นะ
นะครับบอกอุบไว้เป็นยี่ห้ออะไรลองไปเทียบกันเอง
ม
อืม
นะครับ
ราคาน้ำหอมคอร์ตแบร์เขาจะ rate ๆนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับจะแพง
น้ำถ้าคุณอยากได้น้ำหอมกลิ่นเดียวกับกับกับที่โลชั่นตัวนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
คุณต้องไปซื้อในราคา สามพัน บาท
อืม
นะครับแต่ถ้าคุณซื้อโลชั่นผมขวดนี้นะครับราคาราคาเต็มอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ
ขวดนี้เนี่ย
อ
ได้ทั้งน้ำหอมได้โลชั่น
ืม
ได้บำรุงผิว
บำรุงผิว
แต่เดี๋ยวก่อนถ้าเป็นสมาชิก
อ่า
Joy and Coin
อ๋อ
อ๋อ
จากหกร้อยห้าสิบนะครับ
ครับผม
เกรดพรีเมียมนะครับเหลือเพียงสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
โอ้ราคาลง
เท่านั้นนะครับยังได้คะแนนด้วย
ถูกมาก
หกสิบคะแนน
ใช่ครับ
หกสิบ พี วี ครับ
เจนนี่มีสี่ร้อยไหมซื้อกลางรายการเลย
<laughs>
อยากรู้ว่าเออพอซื้อเออมันหอมอ่ะเจนนี่ลองยัง
ครับ อ่าน้องเจนนี่ลองลองดูนะครับนะครับอันนี้
หอมอ่ะ
อืม
ชึบชึบ
ลองทาแขนได้นะครับ
ฮะ อ่า
คือคืออยากให้ดมคืออยากให้ลองเนื่องจากว่ากลิ่น
วิหอมมากเลย
หอมครับ
กลิ่น
อ่ะ
หอมไหมมาก
กลิ่นเหมือนน้ำหอมชนิดหนึ่ง
เพราะโลโลชั่นรู้สึกบางบางทั่วไปจะไม่ค่อยมีกลิ่นเรื่องของแบบนี้แต่
ครับ
ใช่ครับ
พอเราดมแล้วเออมันมันมันหอมอ่ะ
ในเรื่องการบำรุงและก็กลิ่นครับเพราะว่ากลิ่นก็สามารถทำให้เรามีความสุขนะครับเมื่อเราเกิดความสุขนะครับการสร้างตาสร้าง
สุขภาพ
สุขภาพจิตเราก็ดีนะครับร่างกายแล้วก็แล้วก็ดีด้วยนะครับ
ครับ อืม
ครับผม
นะครับ
เป็นไงบ้างน้องเจนนี่รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
อืม
หอมมากเลยค่ะกลิ่นคลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับ
อืม อ่า
น้ำหอมชนิดหนึ่งแบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์
ก็อย่างที่คุณเด่นเขาบอกแล้วว่าน้ำหอมขวดหนึ่งสามพัน
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่
หอมมากหอ
แต่ขวดนี้
ครับ
มมากๆเลยค่ะหอมจริง
โลชั่นเนี่ยมันไม่กี่ร้อยเองอะโอ้โหดี
ใช่ครับอันนี้
อืม
จริงๆเลย
ครับ
อืม
เอางี้คุณผู้ชมบางบางท่านเมื่อช่วงของที่เปิดรายการเมื่อสักพักนึงเนี่ยผมคุยกับทางคุณคิวไว้ว่าเรามีมาร์คทองคำอยู่ตัวหนึ่งคุณผู้ชม และให้คุณคิวมีการ test เมื่อสิบ
อือฮึ
สิบนาทีที่แล้ว
ค่ะ
ไปดูพร้อมกันว่าเป็นยังไงบ้างเชิญครับคุณคิว
ใช่ครับ ได้ครับ ก็ตอนนี้นะครับก็คือครีมทองคำได้เริ่มเริ่มทำการดีท็อกผิวแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะลองล้างนะครับด้วยด้วยตัว
ครับ
smooth foam นะครับตัวนี้
อ่ะ
นะครับผมอ่าลองดูนะครับจะเป็นตัวน้ำผึ้งสำหรับในการล้างนะครับผม เดี๋ยวดูว่าจะกระจ่างใสขนาดไหนนะครับผม
คือหมายความว่านี่คือสีในสีทอง
ใช่ครับตัวตัวที่ขึ้นมาทองได้ขนาดนี้นะครับนี่คือการดีท็อกน้ำมันจากธรรมชาติทั้งหมดจะซึมลึกลงสู่ผิวนะครับหลังจากนั้นเขาจะดึงดูดสิ่งสกปรกออกมานะครับผมก็เริ่มเวลาในการที่ดึงดูดสิ่งสกปรกนะครับตั้งแต่ในช่วงเวลาตั้งแต่
คือ อ่า อ๋อ
สิบห้า นาทีจนถึงชั่วโมง สอง ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นผิวหน้านะครับแนะนำว่าทิ้งไว้ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงจนถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นช่วงของความคุ้มค่าในการดีท็อก
เพราะว่า อ๋อ
เนื้อครีมชีต้าเยอะใช้เวลาเยอะเนื้อครีมชีต้าน้อยใช้เวลาน้อยนะครับเดี๋ยวเราลองมาล้างดูนะครับผมตัวนี้นะครับ ว่าว่าจะขาวใสอย่างไรและตบท้ายนะครับตัวนี้กระปุกหนึ่งนะครับสมาชิกเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ
อืม
สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพได้นะครับเป็นหมื่นครับ
เฮ้ย
น
ยังไงอะ
เพียงหนึ่งกระปุกนะครับ
ะ เพียงหนึ่งกระปุกนะครับแล้วดูว่าใสจริงหรือเปล่านะครับกับมือนะครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดนะครับ
ยังไงอะ
ครับเชิญครับคุณ
แล้วอยากให้ดูนะครับอ่า อย่าตกใจนะครับใคร
ไม่ผมมองทำไมผิวมัน
ใครใครใครที่คล้ำเสียตรงไหนนะครับหรือว่ามีภรรยา
ไม่ไม่ไม่ใช่คืออย่างนี้คุณคิวคุณผู้ชมฮะเพราะเมื่อสักครู่เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อสักครู่เนี่ยผมเป็นคนที่ตั้งแต่แรกเลยแต่ตอนนี้ดูซิว่าเป็นยังไง
ให้ดูครับ ครับ ครับผม
นี่อันนี้คือผิวที่ทาแล้วเอาอีกอีกฝั่งหนึ่งนี่
ครับผมลองเปรียบเทียบกันได้เลยครับ
เฮ้ยเนียนอ่ะ
เนียนครับแล้วก็นุ่มครับผมแล้วความความกระจ่างใสแตกต่างกัน
ดูคุณผู้ชม เห็นนี่เลยเส้นเลือดเลย
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย
ตั้งแต่ครั้งแรกจริงๆครับ
ครับ
แล้วก็ริ้วรอยบางๆ ตื้นๆนะครับ สามารถตื้นขึ้นได้ครับ
ค่ะ
จะดูเรียบเนียนขึ้นอย่างที่บอกครับตัวนี้ที่ที่สามารถมาประกอบอาชีพได้ผลิตภัณฑ์ชีต้ามาร์คทองคำเนี่ยใช้ในคอร์สสปาในการมาร์คทองคำนะครับตั้งแต่สปาที่เป็นเริ่มจากร้านทำผมขัดหน้านวดหน้านะครับจนถึงสปาพรีเมียมในอโศกนะครับหรือตรงข้ามพารากอนใช้ตัวนี้ในการทำคอร์สมาร์คทองคำนะครับสมาชิกถ้าซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปก่อให้เกิดรายได้ก่อให้เกิดอาชีพอย่างไรนะครับก็คือเหมือนกับเราเข้าไปคุยกับร้านเสริมสวยที่มีคอร์สอยู่แล้วแนะนำให้ซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วทำคอร์สมาร์กหน้าทองคำนะครับในครั้งละสามร้อยบาทกระปุกหนึ่งได้ประมาณนะครับผมสามสิบหน้า
ครับ โอ้
โอ
สามร้อยคูณสามสิบนะครับประมาณ
้
เก้าพัน ลงทุนเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเราได้เงินกลับคืนด้วยจาก Joy and Coin นะครับผมตัวนี้
หลายเท่าทีเดียว
อืม
รายเท่าครับแล้วถ้าเราเข้าไปถึงสปาระดับพรีเมียมนะครับตัวนี้สามารถสร้างมูลค่าได้นะครับเกิน สองหมื่น บาทนะครับเพราะคอร์สในการทองทำทองคำนะครับในการดีท็อกตัวนี้นะครับสามารถสร้างรายได้จากร้านพวกที่เป็นร้านพรีเมียมเนี่ยครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าพัน
โอ้
อ่า
อืม
ยังมีเคล็ดลับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ
คือครับ
ถ้าเป็นผิวหน้าเนี่ยอย่างที่บอกมาร์กวันเว้นวันในสองสัปดาห์แรกนะครับหลังจากนั้นอาจจะสองวันครั้งสามวันครั้งแล้วสามารถมาร์กที่จักระแร้ขาหนีบได้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นการบำรุงอย่างล้ำลึกใครที่มีปัญหาเรื่องของที่มันคล้ำเสียต่างๆนะครับตัวนี้จะช่วยได้โดยทันทีเพราะว่าตัวนี้คือส่วนที่มันเสียดสี
อืม
อ่ามันจะเกิดเป็นอ่า
เกิดเม็ดสีผิวตลอดเวลาตัวนี้โปะก่อนนอนตื่นเช้ามาล้างใสกิ๊กเหมือนอย่างหลังมือตัวนี้ครับผม
อืมค่ะ วิว
สุดยอดแล้วครับผ
อ่
อ่ะแล้วคุณผู้ชมครับสุดท้ายนี้คุณเด่นครับคุณคิวครับมีอะไรฝากบอกคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับเชิญเลยครับ
ครับผมก็ใน Bio Beautise นะครับเราดูแลท่านนะครับจากภายในสู่ภายนอกนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องการส่งมอบให้กับทุกท่านนะครับ คือความมั่นใจ ผมเดินบูธนะครับกับ Joy and Coin มาทั่วประเทศเลยครับ ความสุขที่เห็นนะครับ รอยยิ้มที่เห็นจากการที่ส่งมอบความสวยงามความมั่นใจให้กับท่านสมาชิก กลับมากระซิบข้างหูว่า เพราะผลิตภัณฑ์เธอทำให้พี่สวยและสำเร็จทุกวันนี้ครับผมอา
อ่าสุด่ยอดครับเอาละครับคุณเด่นละครับ
ครับก็เรื่องของความมั่นใจนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยเราเราต้องเอ่อเขาเรียกต้องดูแลตัวเองนะครับก็ก็ผลิตภัณฑ์ขอให้ผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
Bio Beautise นะครับเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลท่านนะครับ และผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าคุณได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยคุณจะรักมันครับ
อืมขอบคุณครับ
<laughs>
ค่ะ ค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจค่ะ อยากเป็นเจ้าของก็หาซื้อได้ที่จอยมาร์ทของเราทุกสาขาค่ะ หรือว่าโทรได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ค่ะ
และสามารถติดตามรายการเราได้ที่ เว็บ เจ ซี ที วี ไทย ดอท คอม นะครับผมรับชมไปทั่วโลกและทั่วประเทศนะครับผมและอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมที่ช่อง พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยสิบสอง และกล่อง จี เอ็ม ที่ช่อง สองร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมและคุณผู้ชมที่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับที่ระบบ Android หรือระบบ iOS สามารถเข้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันโดย search คำว่า JCTV นะครับผมรับชมไปทุกที่ทุกเวลานะครับผมคุณผู้ชมครับผมโอกาสดีๆที่ไม่จบกับ Joy and Coin วันนี้เราสี่คนต้องลำลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ประทับใจสุดๆ กับเนื้อแป้ง Bio Beautise เรียบเนียนบางเบา ช่วยปกปิดริ้วรอยและก็จุดด่างดำได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ทำให้พี่นั้นแต่งหน้าได้ง่ายขึ้น ใช้คู่กับชีต้ามาสก์ทองคำสิคะ รับรองสวยเป๊ะเวอร์